Perfect Time หนังสือเล่มที่อ่านจบไปแล้ว เขียนโดย afterday บทนำ ชายหนุ่มอ่านหนังสือเล่มเก่าซ้ำเป็นครั้งที่หกในรอบปี เขาตกหลุมรักช่วงเวลาเดิมๆ ยิ้มและร้องไห้ให้กับเนื้อเรื่องที่แทบจะจำได้ทุกรายละเอียด รู้สึกกับมันไม่น้อยไปกว่าครั้งแรกที่ได้อ่าน เป็นหนังสือเล่มโปรดที่สนุกจนวางไม่ลง เสียดายก็แค่ตรงที่ตอนจบไม่ใช่อย่างที่หวังไว้ ไม่แม้แต่จะใกล้เคียงเลยสักนิด ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงเก็บมันไว้ใกล้ตัว หยิบมาอ่านซ้ำอีกรอบเมื่อโหยหาความรู้สึกพิเศษระหว่างทาง แอบคาดหวังว่าหากครั้งนี้อ่านถึงหน้าสุดท้ายจะพบกระดาษอีกแผ่นซ่อนอยู่ แม้จะรู้ว่าท้ายที่สุดก็ต้องเสียน้ำตาเมื่อปิดหนังสือลง มีคนเคยบอกว่าวัยมหาลัยเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดแล้ว ได้ก้าวจากความเป็นเด็กไปสู่วัยรุ่นเต็มตัว เป็นวัยที่เตรียมพร้อมจะเป็นผู้ใหญ่ ได้เจอเพื่อนใหม่ และคนที่อาจจะมาร่วมอาชีพกันในอนาคต มีความรักที่ตราตรึงใจและลืมไม่ลง ได้เรียนรู้และค้นพบตัวเอง จะสุขที่สุด ทุกข์ที่สุด ประทับใจที่สุด และเจ็บปวดที่สุดในช่วงวัยนี้ ดนัยนัทก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงนั้น กำลังจะเปลี่ยนจากชุดนักเรียนกางเกงน้ำเงิน ไปเป็นชุดนักศึกษาของมหาลัยเอกชนอันดับต้นของประเทศ ได้รถคู่ใจเป็นของขวัญ รีบสอบใบขับขี่แล้วเที่ยวยับ แต่เหมือนว่าเขาจะสนุกลืมโลกไปหน่อย มึงลืมเหรอวะ เออดิ นึกขึ้นได้ตอนกลับมาจากแคนาดา ว่าที่นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ตอบกลับอย่างหัวเสีย ยกแก้วกาแฟดื่ม ดับอารมณ์ พลางมองเพื่อนที่ยิ้มปั่นประสาทอยู่ข้างๆ บีมเป็นเพื่อนสนิทคนแรก ตอนขึ้นมัธยม เรียกได้ว่าซีปึก รู้กันยันไส้พุง ขึ้นปีหนึ่งก็ยังตามตูดมาเรียนที่เดียวกัน ดีที่มันเลือกวิศวะ อย่างน้อยตอนเรียนก็ไม่ต้องทนเหม็นหน้า แต่ที่โอโหสุดๆก็คือ ตอนนี้ไอ้เพื่อนตัวแสบ มีดีกรีเป็นนายแบบ ประจำนิตยสารวัยรุ่นสุดฮิตไปแล้ว มันเป็นคนหุ่นดี ตัวสูงจัด ตั้งแต่เด็ก ตอนแรกก็สูงกว่าเยอะอยู่หรอก แต่พอเขาเริ่มเป็นหนุ่ม ก็พุ่งพรวดตามไปติดๆ แม้จะยังทิ้งห่างอยู่ สี่ห้า เซนก็เถอะ ยังไงตัวเขาก็หนากว่า แถมยังกล้ามแน่นกว่าด้วย หุ่นลีนลีนมันเอาไปแล้วไม่รู้หรอ เนี่ย ดูสายตาสาวๆที่มองมานั่นสิ ชนะเห็นเห็น ตั้งแต่มีที่เรียนก็ชิลเลยไง ต้องทำอะไรบ้างเลยไม่สนใจ อีกฝ่ายหัวเราะ <laughs> แล้วจารย์เขาว่าไง เขาให้ลงชื่อไว้ก่อน ถ้าก่อนปฐมนิเทศมีห้องว่างก็จะโทรแจ้ง แล้วไง ถ้าไม่ได้จะอยู่หอนอกแทนปะล่ะ ดนัยนัทถอนหายใจ พวกมึงอยู่หอในกันหมด กูก็อยากอยู่ดิวะ หอในของมหาลัยเราดีจะตาย ยังกับโรงแรม คนลงชื่อสมัครช้าถึงกับกุมขมับ เชี่ยเซ็ง เออน่าอย่าเครียด ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็อยู่หอนอกไกลๆก็ได้ มันไม่เหมือนกันปะ บีมมองเพื่อนตัวเองทำหน้ายุ่ง แล้วรู้สึกขำ เห็นมันมีอารมณ์เถียงได้แบบนี้ ก็โล่งใจไปเยอะ ตอนแรกก็กังวลอยู่ ว่ายิ่งใกล้วันเปิดเรียน จะดีแตกเปิดโหมดซึมขึ้นมาหรือเปล่า ที่ผ่านมาก็นึกว่าเก็บอาการ แต่ถึงวันนี้ก็ยังไม่หลุดอะไรออกมาเลยสักนิด อาจจะลืมไปหมดแล้วจริงๆก็ได้ เขาอาจจะโทรมาวันนี้ รอมาเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ คำพูดของบีมถูกแทรกด้วยเสียงโทรศัพท์ของคนที่นั่งทำหน้าเหมือนแบกโลกไว้ตั้งแต่เจอ ทั้งคู่เลิกคิ้วก่อนจะก้มลงดูเบอร์แปลกบนหน้าจอโทรศัพท์พร้อมกัน ไม่รับหรอวะ นายแบบหนุ่มทักขึ้นเมื่อเห็นเพื่อนตัวเองยังนิ่ง บีม ว่า สวดมนต์ให้หน่อยดิ ได้ยินแบบนั้นแล้วก็ถึงกับกลอกตายกกำ
Sample complete. Ready to continue?